มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะรับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เดินตามหญิงชุดไทยพบแล้วนะคะรปภหายไปสี่วันสภาพเหม่อลอย บอกผู้หญิงชุดไทยพาเข้าป่าค่ะ เมื่อวันที่สี่มีนาคมสองห้าหกสี่นะคะพันตำรวจเอกประพลพัฒน์ใบยา ผู้กำกับสภ.บ่อวินจังหวัดชลบุรีสั่งการให้ร้อยตำรวจเอกอนุชิตสุรปัญญา รองสวปสภ.บ่อวินนำกำลังตำรวจสายตรวจร่วมกับนายทองใสวงกาฬสินธุ์ เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์ป่าเขาเขียวเขาชมพู่ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเพียวเยี่ยงไทยศรีราชา นายวิเชียรสุพรหมผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามตำบลเขาคันทรงร่วมสามสิบนายค่ะ แบ่งทีมออกค้นหานายจำเนียนบุษบันอายุสี่สิบแปดปีชาวจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเป็นรปภ.ศูนย์โตโยต้าบ่อวินนะคะหลังหายตัวไปโดยจอดรถจักรยานยนต์ทิ้งไว้ที่ปั๊มน้ำมันเอสโซ ริมถนนสายสามสามหนึ่งหมู่ที่สามตำบลเขาคันทรง โดยถอดเสื้อรปภ.แล้วก็บัตรประจำตัวแขวนไว้ที่ต้นไม้หลังห้องน้ำปั๊มเบื้องต้นพบรอยเท้าเดินเข้าไปที่เขาน้ำโจรเมื่อวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์หกสี่ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงจึงพบตัวนายจำเนียนในสภาพสวมกางเกงขายาวเสื้อยืดแขนสั้นไม่สวมรองเท้านั่งถือขวดน้ำอยู่ใกล้กับจอมปลวกที่ตีนเขาและมีอาการเหม่อลอยจากการสอบถามนายทองสายวงกาฬสินธุ์ เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์ป่าเขาเขียวเขาชมพู่กล่าวว่าตนแล้วก็ทีมค้นหาได้เดินเท้าขึ้นค้นหาค่ะ เดินลึกเข้าไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรพบตัวที่ช่วงเนินเขาน้ำโจรนะคะซึ่งพบว่านายจำเนียนมีอาการเหม่อลอยสอบถามก็พูดแต่ว่ามีผู้หญิงที่ใส่ชุดไทย พาเดินเข้าไปในป่าจึงได้ประคองตัวนายจำเนียนลงมาจากเนินเขาเพื่อมาพบกับญาติที่เดินทางมาจากศรีสะเกษค่ะ นางสาวบุญส่งตาลหอมเปิดเผยว่าในช่วงเช้านะคะก่อนที่กระจายทีมออกค้นหาตนและญาติญาติได้จุดธูปเก้าดอกเพื่อบนบานกับเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาให้พบกับร่างของนายจำเนียนในสภาพใดก็ได้แต่ก็พบว่านายจำเนียนยังคงมีชีวิตอยู่ตนเองดีใจมากเนื่องจากนายจำเนียนหายเข้าไปในป่าเกือบจะห้าวันแล้วค่ะ ตนขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ป่าไม้และก็เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ่อวินที่ออกตามหาจนพบ ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยเพียวเยี่ยงไทยศรีราชาได้นำตัวนายจำเนียนเข้ารับการตรวจร่างกายเนื่องจากมีอาการอ่อนเพลียหมดแรง เพราะว่าขาดอาหารหลายวันโดยนำส่งที่โรงพยาบาลแหลมฉบังเพื่อทำการรักษาต่อไปค่ะ ทางนี้เจ้าหน้าที่ระดมกำลังค้นหารปภ.จอดจักรยานยนต์ทิ้งไว้ที่ปั๊มน้ำมันก่อนหายตัวเข้าไปในป่าสี่วันพบนั่งกอดเข่าอยู่ข้างจอมปลวกบอกเดินตามหญิงใส่ชุดไทยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ